สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้หญิงจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ คุณอาจจะเลิกกันไปแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะหยุดคุยกันไปนะคะ ก็มี 2 ตัวเลือกให้เลือกนะคะ วันนี้หญิงจะทำแค่ 2 deck นะคะ ก็คือ deck แรกนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ กองที่เป็น เฟรนช์ฟรายนะคะ deck ที่ 2 ก็คือใครที่เลือกพิซซ่านะคะ มี 1 กับ 2 นะคะเขาอยากกลับมาหาคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กล่องเฟรนช์ฟรายกันก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นไปดูกันก่อนนะคะ ว่าคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะหญิงขอไพ่3ใบนะ คุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศี เมถุนนะคะ พิจิกนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ มีเมถุนพิจิก แล้วก็พฤษภกันมังกรนะคะ ที่เด่นๆในกองนี้นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เราไปดูว่า ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไปดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ มี The Moon นะคะ เขารู้สึกก็คิดถึงคุณนะ รู้สึกว่าแบบ ก็ยังมีคุณในหัวนะ ยังลืมคุณไม่ได้ ยังตัดคุณไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เขาอาจจะอยู่คนเดียว หรือว่าช่วงเวลาที่เขาเป็นแบบเหมือนก่อนนอนกลางคืนอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณ ยังไม่สามารถจะลืมคุณไปได้นะ รู้สึกคิดมากเรื่องคุณเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ6ดาบนะคะ คุณอาจจะเลิกกันไป หรือว่าอาจจะถอยห่างกันไป ตกลงกันว่าแบบ อาจจะตกลงกันด้วยดีนะ กองนี้นะ 6ดาบเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ค่อยๆให้เผื่อห่างกันแล้วมันจะดีขึ้น หรือว่า คบกันไปก็มันก็ไม่ดีขึ้น ลองถอยดีไหมนะคะ หรือว่าคุณเลิกกันไปก็ ระยะเวลาก็อาจจะสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย ความรู้สึกเขาเหมือนมันแบบ ถ้าเคยโกรธหรือว่าเคยรู้สึกไม่ดี พลังงานเขาเริ่มจะกลับมาดีแล้วนะคะ เขาเริ่มอยากจะกลับมาหาคุณแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเขาไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ กองเนี้ย สี่ไม้เท้านะคะ คุณกับเขาอาจจะคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าแบบอาจจะแบบทั้งครอบครัวของคุณหรือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็เขาคิดถึงคุณรู้สึกคิดถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่กับคุณนะคะ รู้สึกว่าช่วงเวลานั้นมีความสุขมากนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ ความรู้สึกเขายังเหมือนเดิมนะคะ ยังมั่นคงยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยนะคะ คิดถึงยังไงก็ยังคิดถึงอย่างนั้นนะคะ คิงถือเหรียญให้ลมประมาณว่า รู้สึกว่ายังมั่นคงยังรอนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะคะ 8ถ้วยนะคะเขาเสียใจนะเขาเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจคือแบบ ทุกข์ระทม เสียใจดูสิแบบปาน้ำตานะคะ อาจจะหวนคิดถึงคุณหรือว่าบางทีเขาอาจจะพูดอะไรไปไม่ดีแล้วอยากจะกลับมาแก้ไขก็ได้นะคะเขาอาจจะบอกให้คุณไปจากชีวิตเขาหรือเขาอาจจะบอกคุณว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาจะไปแล้วพอมาคือมันให้อารมณ์แบบ รู้สึกผิดนะคะรู้สึกผิดทีหลังไม่คิดว่าตัวเองจะมารู้สึกแบบนี้คิดว่าตัวเองคิดถูกแล้วตั้งแต่แรกที่ไปแล้วไปไปมาๆดันแบบไม่ใช่ ไม่เหมือนที่เขาคิดไว้ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นความรู้สึกเขาคือความรู้สึกเขาเหมือนยังรักคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่และยังอยากจะได้โอกาสอยู่นะคะ ทีนี้นะคะไปดูว่า เขาอยากกลับมาหาคุณไหมนะคะ คิดถึงขนาดนี้อยากจะกลับมาหาไหม8ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้านะคะ2ดาบนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบนะคะอยากกลับมาค่ะอยากกลับมาหาคุณนะคะอยากจะติดต่อมาหาคุณ หรือไม่นานนี่แหละนะคะเขาก็อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณแล้วนะคะเขามีความลังเลนิดนึงนะว่าแบบเอ๊ะจะเอายังไงดีลังเลไม่ใช่ว่าลังเลจะอยากกลับมาหรือไม่อยากกลับมาแล้วนะเป็นการลังเลที่ว่า จะกลับมาตอนไหนดีนะคะเขาก็เลยได้แต่แอบส่องคุณนะดูไพ่เนี่ย แอบส่องแอบมองแอบสืบแอบดูลู่ทางแอบดูลาดราวนะคะว่าแบบ เข้ามาตอนไหนที่จะถูกจังหวะดีนะคะ ยังไม่สามารถที่ทำใจลืมคุณได้เลยนะคะยังอยากกลับมาหาคุณค่ะ แล้วก็จะกลับมาด้วยนะ หญิงคิดว่านะ เพราะว่ามันมีแต่ไพ่ที่แบบจะ action ทั้งนั้นเลยนะคะ เร็วสุดเนี่ย2วันนะคะหรือว่า2อาทิตย์นะคะหรือว่านานสุดก็ประมาณ2เดือนนะคะ ยังไงก็น่าจะมานะคะเดี๋ยวงั้นเราไปถามว่า เขาจะกลับมาไหมนะคะแล้วเขาจะกลับมาไหมนะคะ Queen of Chalice นะคะ Queen ถือถ้วยนะคะ อัศวินถือดาบนะคะวิ่งมาจ้ะนะคะ น่าจะกลับมานะคะ5ดาบนะคะ4เหรียญนะคะ 3ไม้เท้านะคะโอเคนะคะน่าจะไม่ใช่2วันแล้วแหละนะคะน่าจะเป็นแบบ2เดือนมากกว่านะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยยังไงก็มานะคะแต่คนคนนี้เขาอีโก้สูงอะนะคะอีโก้ก็สูงนะคะแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครเท่าไหร่นะคะถ้าไม่จำเป็นก็คือแบบเป็นคนอีโก้สูงแล้วก็ไม่อยากจะเข้าหาก่อนนะแต่สุดท้ายแล้วคุณไม่ยอมเข้าหาเขาก่อน เขาก็จะเข้าหาคุณเองนะคะโดยอาจจะติดต่อมาหาคุณหรืออาจจะบอกผ่านคนที่รู้จักคุณมานะคะอย่างเช่นเพื่อนของเพื่อนคุณเพื่อนของคุณหรือคนที่เขารู้จักนี้นะคะหาทางติดต่อมาเพราะตัวเองอะ ตัวเองอะอยากจะมาใจจะขาดอยู่แล้วนะแต่ว่าอีโก้สูงนะคะไม่อยากจะ action อะไรที่มันดูมากเกินไปเพราะกลัวผิดหวังนะคะอารมณ์เหมือนว่า อยากได้เงินน่ะแต่ไม่อยากลงทุนกลัวเสียเงินเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเป็นความรู้สึกอย่างนั้นแต่สุดท้ายแล้วก็ อดไม่ได้อยู่ดีนะคะเพราะว่าคิดถึงมันไม่ไหวแล้วนะคะก็แบบก็ต้อง action อะไรบางอย่างนะคะแต่อาจจะช้านิดนึงนะคะ โอเคทีนี้มาดูบทสรุปนะคะว่า ถ้ากลับมาแล้วเนี่ย จะดีไหมจะเป็นยังไงนะคะแนวทางมันจะเป็นยังไงแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ3เหรียญนะคะ High Priestess นะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ1ถ้วยนะคะ Hierophant นะคะโอเคหญิงมองว่ากลับมาแล้วก็จะได้มาปรับความเข้าใจกันนะคะปรับความเข้าใจแบบแต่ก่อนอาจจะมองแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็สามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้เคลียร์ความรู้สึกได้นะคะแล้วก็โชคชะตาออกมาบอกว่าคุณน่าจะไปเนื้อคู่กันนะคะเพราะห่างกันไปมันก็คิดถึงกันไม่สามารถที่จะแยกจากกันไปได้นะคุณอาจจะเคยสัญญากันไว้ตั้งแต่หลายชาติหลายภพก็ได้นะคะว่าคุณจะรักกันนะคะแบบ ทุกภพทุกชาติไปอะไรทำนองนี้นะคะแล้วคุณก็ต้องกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ ทุกครั้งนะคะที่คุณมีปัญหากันไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบผลัดกันรับผลัดกันสู้นะคะ บางทีอ่ะผู้หญิงอาจจะไม่ง้อผู้ชายแล้วผู้ชายก็จะมาง้อนะคะบางทีผู้ชายไม่ง้อผู้หญิงผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ายไปง้อแทนนะคะกลับไปกลับมาประมาณนี้นะคะเพราะว่า energy นะคะคุณมันเป็นหนึ่งถ้วยนะคะเป็นไพ่รักกันชอบกันนะคะเป็นไพ่ที่แบบดีนะคะสำหรับความรักเหมือนกันนะคะสรุปแล้วเนี่ยคุณน่าจะได้กลับมารักกันนะคะแล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยนะคะโอเคทีนี้เราไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะจากไพ่ Oracle นะคะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งทุกคน Religious factors นะคะ คุณอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแหละนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ย อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่แตกต่างกัน การศึกษาหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าอาจจะนับถือกันคนละศาสนาไปเลย หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ที่แบบว่ามีความแตกต่างกันด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ เพราะว่ายังไงคุณก็รักกันนะคะ Playfulness นะคะ ถ้ากลับมาแล้วเนี่ยจะรักกันมากกว่าเดิมแล้วก็มีความสุขมาก คือมันจะเหมือนอารมณ์แบบ แม่เหล็กที่มันดึงดูดมันติดกันหนึบเลยนะ ให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะ คือแบบดูมีความสุขนะ ดีอะนะคะ ตอนแรกเนี่ยอาจจะเข้ากันไม่ได้ คิดกันไปคนละเรื่อง คิดกันไปคนละทางว่าแบบเอ้ยเป็นแบบฉันคิดแบบนี้เธอคิดแบบนี้ ฉันว่าแบบนี้เธอมันคนละเรื่องคนละทางนะคะ แต่พอกลับมาหากันแล้วมันดันเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะคะ attraction นะคะ บอกแล้วคุณเหมือนแม่เหล็กอะที่มันโดดเข้าหากันนะมันติดหนึบเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแยกกันไปได้นะคะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะมี โมเมนต์ที่โรแมนติกมากๆนะคะ ดีใจอะเขินนะคะโอเค เดี๋ยวไปดูไพ่แบบ ไพ่นางฟ้า trust นะคะ ไพ่บอกให้คุณมีความเชื่อเนาะยังไงก็ คู่กันแล้วนะคะ มันก็ไม่แคล้วกันหรอกนะคะ ไม่แคล้วกันไปไหนนะคะ Within the next few weeks นะคะ ภายในไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ หรืออาจจะ2สัปดาห์ก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหากันมาเป็นเดือนแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าแบบเป็นอาทิตย์แล้วแล้วแต่ระยะของใครของมันเนาะ แต่ว่าเนี่ยเขาจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาแล้วนะคะ จะมาหาเขาเข้ามาหาคุณแล้ว กลับมาหาคุณแล้วนะคะ ตอกย้ำอ่ะไพ่ใบนี้นะ in the near future นะคะ เห็นไหมในอนาคตอันใกล้นี่แหละ ใกล้ๆนี้นะคะ เขากำลังจะมาหาคุณแล้วนะ กองนี้นะ กลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นกองแรกนะคะ ก็ฟินกันไปนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็น general reading นะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยสำหรับใครที่ดูแล้วตรงๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณไปเลยก็ได้นะคะ โอเคทีนี้นะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่2 พิซซ่านะคะ หญิงก็เลือกกองนี้เหมือนกันนะคะหญิงเล่นด้วยนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ไปดูว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหมเนี่ยเขาคนนั้นหรือว่าตัวคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ เขาคนนั้นอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมษ ราศีธนู แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เมษ ธนู แล้วก็พิจิกนะคะ ที่เด่นๆในกองนี้นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ มาดูว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เขาอยากจะมาหาคุณนะคะ อยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ อยากจะมาหาคุณมากๆนะคะ คิดถึงคุณน่ะ คิดถึงมากอยากมาตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดถึงคุณนะคะ ความรู้สึกแรก คิดถึงอยากมาหานะคะ เจ็ดดาบนะคะ เขาแอบส่องคุณอยู่นะคะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ แล้วก็คิดอีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าจะมีคนมาจีบคุณไหมนะคะ คุณทั้งสวยนะคะ หรือว่าคุณทั้งหน้าตาดีหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ที่คุณห่างกับเขาเนี่ยมีคนแอบมาจีบคุณหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ มาดูแอบมาส่องคุณเรื่อยๆนะคะ คุณอาจจะมีโซเชียลของกันและกันนะคะ อย่างเช่นมี Facebook นะคะ Instagram นะคะ หรือว่ามีเขาเรียกอะไรอ่ะ มี TikTok นะคะ แล้วแบบเขาอาจจะมาแบบ ส่องคุณนะคะ หรือคุณอาจจะดูแบบดูดีขึ้นก็ได้นะคะ แปดถ้วยนะคะ เขาก็ยังเสียดายนะ เสียดายที่แบบเดินจากคุณไป หรือว่าเสียดายที่คุณจากเขามานะคะ เขาน่าจะเดินจากคุณไปมากกว่านั้นนะหน้าไพ่อันนี้นะคะ เขาน่าจะตัดสินใจแบบจากคุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังเสียใจอยู่ ยังไม่ลืมคุณนะ เขายังรักคุณอยู่ เขารักคุณนะคะ เขารู้สึกไงสองถ้วยที่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็คือรักคุณนั่นแหละนะคะ เขาอาจจะเพิ่งรู้ตัวก็ได้ว่าเขารักคุณนะคะ รักมากเนี่ยอารมณ์อยากจะกลับมาหากันเลยนะสองถ้วยนะคะ คืออาจจะแบบเหมือนกับว่าห่างกันไปแล้วเพิ่งรู้ใจตัวเองอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะ คนเราก็จะเป็นนะคะบางที ก็เงียบหายไปเลยนะคะ คือแบบอ๋อรู้ใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่ารู้ว่าแบบถอยออกมาแล้วมันดีมันแบบ มันสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางคนก็อาจจะคิดถึงกันมากกว่าเดิม แล้วในกรณีของกองนี้คือ รู้สึกว่าเขาแบบยิ่งรักคุณมากขึ้นนะคะ The Fool นะคะ อยากจะเดินทางมาหาแล้วนะคะ The Fool เนี่ยไม่ใช่คนโสดนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบพอโสดแล้วมันก็งั้นๆนี่ มันแบบมันไม่ดีเท่าตอนที่คบกันนะคะ เพราะเขาดูอยากมาหาคุณนะคะ โอเคทีนี้นะคะ มาดูว่า ตอนที่เขาแบบรู้สึก รักคุณขนาดเนี้ย เขาอยากกลับมาหาคุณไหมนะคะ แล้วอยากกลับมาหาไหม The Star นะคะ Temperance นะคะ Six of Wands นะคะ 6ไม้เท้านะคะ โอ๊ยตาย Judgment นะคะ ใบเดียวจ้ะ9ไม้เท้านะคะอยากกลับมาน่ะอยากกลับมานะคะคุณเนี่ยยังเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะยังเป็นดาวเด่นยังเป็น the star ในใจเขานะคะก็ยังรักคุณอยู่นะคะยังมี Temperance ยังมีไพ่อยากจะกลับมาอยู่นะคะมี6ไม้เท้ามี Judgment ซึ่งเป็นไพ่พูดถึงคนเก่าๆอยู่แล้วนะคะแต่ทีเนี้ย9ไม้เท้าเนี่ยคือเขาไม่มั่นใจว่า คุณยังต้องการเขาอยู่ไหมเขาก็เลยจะต้องแบบแอบมาส่องคุณนะคะแบบว่า คุณอาจจะไม่ได้ติดต่อไปหาเขาเลยหรือเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อมาหาคุณเลยไม่ได้คุยกันเลยแล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนมามั่นใจว่าคุณยังต้องการเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวเขามั่นใจมากกว่านี้หญิงว่าเขาน่าจะกลับมาหาคุณนะเพราะว่าดูเขาอยากกลับมาหาคุณยังวนๆเวียนๆอยู่กับคุณยังไม่ หายไปไหนเลยนะคะโอเคทีนี้มาดูว่าแล้วเขาจะกลับมาไหมนะคะเขาจะกลับมาหาคุณไหม ยังไงก็ตามนะคะมันเป็นเพียงการอ่านดวงทั่วไปเนาะเป็น general reading นะคะไม่ต้อง serious มากถ้าเป็นพลังงานลบๆก็ ตัดทิ้งไปเลยนะคะจะได้ทำให้เราแบบ ไม่แบบ อุ๊ย6ถ้วยนะคะ6ถ้วยให้กลับมาแน่นอน 100% นะคะ อยากจะบอกว่าแบบ ไพ่กระเด็นออกมาเองอะนะคะ ถ้าพลังงานมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบตัดออกไปนะคะมีเรื่องราวดีๆเยอะแยะในชีวิตนะคะแต่ละวันเนาะ สี่เหรียญนะคะได้ไพ่เหมือนใบเมื่อกี้เลยนะคะ The Sun นะคะ บอกแล้วกลับมาแน่ๆนะคะกองนี้แน่นอนเลย Princess of Swords นะคะส่องเก่งนะคะส่องอยู่นั่นแหละนะคะ ส่องเพื่อดูลาดราวไงไม่ใช่อะไรหรอก The Magician นะคะเขาอาจจะติดต่อมาหาคุณก่อนก็ได้นะคะมีการพูดคุยเจรจาสื่อสารนะคะเพราะไพ่ The Magician เนี่ยเขาเป็นไพ่แบบเก่งในเรื่องของการเจรจานะคะอาจจะโทรมาคุยก่อนหรือว่าส่งข้อความมาคุยกับคุณก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณเป็นความตั้งใจของเขาอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขายังรักคุณอยู่มีทั้ง6ถ้วยมีทั้ง2ถ้วยมีทั้ง The Sun นะคะคือแบบ มันก็ลืมกันไม่ได้เนาะเพราะว่าหน้าไพ่มันดีมากนะคะคือเขายังรักคุณอยู่นั่นเองนะคะดูส่องแล้วส่องแบบส่องเก่งมากอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเขากลับมาเนี่ยนะคะจริงๆเขาก็จะเป็นเหมือนกองที่กองแรกนะคือแบบไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครเท่าไหร่นะคะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะจริงๆเป็นไพ่คนแบบงกอะไรอย่างเงี้ยนะคะงกประหยัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเปรียบเทียบพฤติกรรมของคนก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครนะคะ รักษาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรไปเลยอยู่แบบนั่งกอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณนะเพราะเขารักคุณนะคะกองนี้ฟินไปอีกนะคะ โอเคทีนี้นะคะมาดูบทสรุปนะคะว่ากลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะคะ ว้าย กรี๊ดสะดังนะคะ1เหรียญนะคะกลับมาแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ1เหรียญ สองใบเอาใบเดียวจ้า Queen of Pentacles นะคะQueen ถือเหรียญนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ คนเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ทหารตำรวจ The Chariot นะคะ อาจจะแบบยศใหญ่แล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นได้หมดเลยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นวิศวกรนะคะ เป็นแบบคนในเครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สจ๊วตนักบินนะคะ ใบเดียวจ้ะ สองไม้เท้านะคะ อาจจะรอนิดนึงนะคะ อาจจะรอประมาณไพ่ขึ้นเหมือนกองเมื่อกี้เลยนะคะ2 เดือน ขอขยายอีกใบหนึ่งนะ กลับมาแล้วดีไหมนะคะ จะบอกว่าดีไหมล่ะ มันเป็น The Tower นะคะ มันแปลได้2อย่างนะทุกคน คือกลับมาแล้วอาจจะดีกว่าเดิมนะ เพราะว่าไพ่ใบแรกนี่เป็น1เหรียญนะคะ แล้วก็มันแสดงถึงความมั่นคง ความค่อยเป็นค่อยไปแบบพัฒนาไปช้าๆ The Tower เนี่ยอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว คุณอาจจะคิดว่าคุณกับเขาไม่มีทางที่จะกลับมาหากันได้แล้วนะคะ มันน่าจะจบไปแล้วด้วยซ้ำ แต่อยู่ๆเขาอาจจะมานะคะ หรือว่า2นะคะ พอกลับมาแล้วรักกันดีมั่นคงกันดีนะคะ แต่ระวังเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นเลิกกันอีกรอบได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่จะบอกนะคะ โอเค งั้นเราไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นางฟ้ากันดีกว่านะคะ Reconciliation นะคะ มาแน่นอนนะคะ ถ้าถามถึงคนเก่านะคะ Someone from the past is returning to your life นะคะ ก็คือมาแน่ๆนะคะ คนที่คุณถามถึง True Love นะคะ มันเป็นรักแท้ของคุณสองคน เป็น energy ของรักแท้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กิ่งมองว่าน่าจะเป็นกรณีที่ เขามาโดยที่คุณไม่คิดว่าเขาจะมาก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะไม่คิดว่าเขาจะมาเหมือนกันแหละนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มานะคะ หรืออาจจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะThe Tower นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้ามันเคยไม่ดีอะ แล้วมันอาจจะดีก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่การจบก็ได้เพราะไพ่คำแนะนำออกมาค่อนข้างสวยนะคะ Flirt นะคะ มันจะมีแบบอารมณ์จีบกันอีกรอบหนึ่งอะนะคะ แบบไปเดทกันเอาใจหยอกล้ออะไรอย่างนี้นะคะ แบบน่ารักนะคะ โอเค เขินเหมือนกันนะคะกองนี้ Listen to your intuition นะคะ Listen to your intuition นะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ หญิงคิดว่าถ้าบางคนนะ บางคนมีเซนส์นะ ก็จะคิด ก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์อาจจะไม่ได้กลับมาหากัน แต่คุณลึกๆคุณอาจจะรู้ว่าแบบเขาน่าจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเขากลับมาแล้วน่าจะคบกันได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีแบบ เหมือนมีพรายกระซิบอยู่ข้างๆคุณอยู่แล้ว คุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอยู่แล้วนะคะ Peaceful resolution นะคะ คือปัญหาที่คุณเคยเจอนะคะ แบบบางคนอาจจะคบกันแบบไม่เคยชัดเจนมาก่อนนะคะ หรือว่า คบกันไปก็มีแต่ปัญหาทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป แบบมันจะสงบสุขมันจะดีอ่ะ มันจะถูกแก้ไขนะคะ Romance นะคะ โรแมนติก ก็บอกแล้วว่าจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะ แบบมีพากันไปเที่ยวนะคะ ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน2คนอะไรเงี้ย เป็นอะไรแบบหวานๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับกองที่2เนาะ ดูจริงๆแล้วคุณดูคุณรักกันมากนะคะ กองที่2นี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น Pick a Deck สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะปักไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบดูคลิปสั้นๆนะคะ ก็ไปติดตามที่ TikTok ได้นะคะ ก็จะเป็นพูดแบบสั้นๆนะคะ สรุปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ